มาเอ้าแซ่บๆนำกันใส่จานแล้วสิเทให้เบิ่งเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้กะมาพ้อกันกับอีหล่าหมอนกิ่วอีแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มากับโคกกับสากอีแล้วค่ะ <laughs> มากับพี่น้องจ้ามื้อนี้อีหล่าหมอนกิ่วสิพาพี่น้องมาเฮ็ดตำเลิศรสจังใดจังว่าตำเลิศรสว่าติ <laughs> มันแซ่บรสเลิศอีหลีพี่น้องตำเลิศรสผลไม้รวมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เอาแบบน้ำลายแตกไปเลยเฮามื้อนี้ผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวนำอีหล่าหมอนกิ่วมาเบิ่งวิธีทำของอีหล่าหมอนกิ่วเลยเด้อจ้า พี่น้องจ้าวัตถุดิบตามนี้เลยจ้า วัตถุดิบส่วนแรกเด้อจ้าพี่น้องจ้าผลไม้รวมค่ะพี่น้องมักผลไม้อิหยังตำได้เบิดค่ะแต่ว่าเอาเป็นผลไม้ออกเปรี้ยวแล้วก็ส้ม <laughs> เปรี้ยวกับส้มอันเดียวกัน แอปเปิ้ลมะเขือเทศข้าวโพดถั่วฝักยาวมะนาวหั่นซีกนะคะอันนี้หมูยอแล้วก็กุ้งสุกค่ะพริกนะพี่น้องพริกใส่เป็นแบบพริกแดงจินดาสีแดงแล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะอันนี้เพิ่มความหอมสูตรการตำผลไม้มันต้องใส่พริกขี้หนูสวนน้อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อเครื่องปรุงค่ะพี่น้องจ๋าเครื่องปรุงกับน้ำปลาปลาแดกน้ำตาลเคี่ยวแล้วก็ผงชูรสค่ะมาพี่น้องแซ่บๆนำกันเฮามาจ้ะพี่น้องจ๋ามาตำเฮาบัดนี้เริ่มบักพริกก่อนนะจ๊ะพี่น้องพริกแดงจินดาความเผ็ดพี่น้องตำผลไม้บักพริกแม่นผู้ใดสิมักเผ็ดก็ตามแต่ว่าบักพริกห้ามใส่หลายคักเด้อจ้ะเอาแหลกประมาณนี้เด้อจ้ะพริกแดงจินดามื้อนี้เฮาก็สิเพิ่มความหอมด้วยพริกขี้หนูสวน 6-7 เม็ดเด้อพี่น้องเด้อใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๊ะตำอันนี้มันก็เหมือนตำมันคล้ายๆตำไทยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหล่าหมอนกิ่วสิใส่ปลาแดกนำมันบ่ใส่มันบ่ส่วงใส่หยอดจักน้อยหนึ่งมาจ้ะมาปรุงบัดนี้ตำบักพริกเปรี้ยวก็เอาสากออกจ้ะอันนี้น้ำปลาเด้อค่ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ใส่ทิพรส1ทัพพีจ้ะอันนี้เป็นน้ำตาลเคี่ยวด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็1ทัพพีแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะจ๊ะผงนัวจ้ะพี่น้องจ้ะใส่ลงไปหลายๆเลยค่ะความนัวนี่นะจ๊ะน้ำปลาแดกพี่น้องน้ำปลาแดกเขาไม่ได้ใส่เครื่องส้มตำนะพี่น้องจ้ะใส่แค่เครื่องทัพพีจ้ะเพื่อความหอมนิดนึงคันบ่ใส่มันบ่ส่วง แล้วก็ละลายจ้ะละลายน้ำจิ้มหรือน้ำตำให้มัน ว้ายหอม นี่เฮาก็สิใส่เครื่องเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ใส่เครื่องจ้าอันนี้เป็นหมูยอแล้วก็กุ้งสุกจ้าอันนี้อีหล่าหมอนกิ่วใส่น้ำแข็งไว้เด้อพี่น้องเด้อมันจังสิกรอบเด้อนี่พี่น้องจ้าตามโดยพระเอกของเฮาเลยจ้ะ ผลไม้รวมใส่บักเขือเทศลงไปจ้ะ อันบักถั่วฝักยาวเพิ่นผลไม้บ่ฮึแต่ว่าก็อยากใส่ <laughs> แอปเปิ้ลจ้ะ อันนี้บักซีดาได้อพี่น้องหรือฝรั่งนั่นเอง บักนาวจ้ะบักนาวหั่นสีกพี่น้องความเปรี้ยวความหอมแล้วก็ข้าวโพดด้วยจ้ะหั่นเป็นท่อน โอ้โห น่ากินมากอะ เมนูนี้แบบว่าสุดมาก พี่น้องจ๋าตาแซ่บตาแซ่บ หอมหวมหวมหอมหวนหวนตำดัง จังใดจังว่าตำเลิศรสว่าติมันรสเลิศอีหลีพี่น้องมันแซ่บจนน้ำลายแตกกินแล้วก็เลยแบบ อยากเอามาสู่พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องไปตำกิน ซิมเด้อมื้อนี้ซิมให้เบิ่ง ใส่ช้อนกลางอุ้ย <laughs> ใส่ช้อนกลางก่อนเด้อจ้ะ นี่ แซ่บอ่ะ ยกนิ้ว มาเอ้าแซ่บๆนำกันใส่จานแล้วสิเทให้เบิ่งเด้อ มาจ้ะพี่น้องจ้าแล้วแล้ว มาจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ ถึงเวลาน้ำลายแตกแล้ว <laughs> มาซิม ซิมคำแรกก็สิเป็นหมูยอ อิหยังนี่ แอปเปิ้ล ข้าวโพดหน่อยนึงแล้วก็ ฝรั่ง สด แล้วก็น้ำมะนาว มันก็ ข้าวโพด นี่ก็แนวมัก แนวมัก โอ้ยแซ่บพี่น้อง สายผลไม้ต้องจัด กรอบ หมูยอ แอปเปิ้ล ฝรั่ง อย่าลืมไปลองเด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะจ้ะ อีหล่าหมอนกิ่ว ขอตัวไปกินไปแซ่บต่อเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกว่ามันเป็นรสชาติแบบใด มันสิออกหวานนำ เปรี้ยวตาม <laughs> ปกตินี่สิเป็นส้มตำสิเป็นเปรี้ยวอะ เปรี้ยวนำหวานตามแม่นบ่พี่น้อง กับยำ มันสิเป็นหวานแบบหวานนำนิดนึง แล้วก็เปรี้ยว พอกินผลไม้เข้าไปกับน้ำปลาแดกนัวๆ จักหน่อย มันสิอบอวลหอม แล้วก็แซ่บนัวอยู่ในปากแหมพี่น้อง <laughs> ต้องไปลองเด้อ ต้องไปลองเด้อพี่น้องเด้อ จักสิอธิบายแบบใด แต่ว่ามันเลิศรสอีหลีจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดตามได้เลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้อีหล่าหมอนกิ่วก็ฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้อีหล่าหมอนกิ่ว แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้า โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย